Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็จะเป็นสตาร์ราศี EP ที่ 29 ก็จะเป็นของวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 นะคะสำหรับสัปดาห์นี้มีดาวย้ายทั้งหมด 1 ดวงค่ะก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เขาเป็นดาวแห่งความรักการเงินนะคะแล้วก็เป็นดาวเจ้าของราศีพฤษภกับราศีตุลเนาะคราวนี้เนี่ยดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภก็จะเหมือนกับว่าย้ายกลับบ้านตัวเองนะคะก็จะให้คุณในด้านที่มันค่อนข้างแข็งแรงค่อนข้างโอเคแต่บังเอิญว่าในช่องของราศีพฤษภเนี่ยมันมีราหูอยู่ด้วยนะคะมันก็จะทำให้แทนที่จะได้คุณไปอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะได้อย่างอื่นไปด้วยทีนี้พิมพ์ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 6 พฤษภาคมและก็จะอยู่ที่นี่จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะต่อให้เป็นดวงของสัปดาห์นี้แต่ว่าผลมันยังคงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมสำหรับดาวศุกร์ปกติเวลาเขาไปอยู่กับราหูมันก็จะมีค่าแบบว่าเวลาชอบอะไรหรือว่าหลงอะไรเนี่ยหลงแบบหัวปักหัวปั๊มเลยในแง่ดีก็คือเราจะมี passion กับมันมากหัวใจเต้นแรงรู้สึกว่าหยุดคิดถึงเขาไม่ได้หรือว่าหยุดคิดถึงสิ่งนั้นสมมุติว่าถ้ามันเป็นงานก็โหยอยากคิดสิ่งนี้ตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเป็นในสิ่งที่ไม่ดีล่ะเช่นถ้าเขาเป็นแฟนชาวบ้านเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราหยุดคิดเรื่องเขาไม่ได้เลยทำยังไงดีหรือว่าเอ๊ะเขาเป็นเนื้อคู่เราหรือเปล่าวะเพราะว่าเราไม่เคยมีปฏิกิริยาหรืออะไรแบบนี้มาก่อนลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะแล้วก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยทีนี้เนี่ยในช่องนี้อะค่ะมันไม่ได้มีแค่ราหูอย่างเดียวมันมีดาวพุธอยู่ด้วยนะคะเวลาดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ร่วมกันหลายคนคงเคยฟังไปแล้วเนาะว่ามันจะมีพวกฝนตกอะไรที่เกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะฝนตกในห้องนอนเพราะว่าน้ำรั่วซึมบนเพดานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอเขามาบวกกันมันก็จะมีดาวน้ำฝนอย่างดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ร่วมกันนะคะแล้วก็มีราหูเป็นลมอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เรามองว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังอ่ะนอกจากไอ้ลุ่มหลงหรือว่าชอบใครแล้วอ่ะก็คือเรื่องเกี่ยวกับพายุเข้าอะไรที่อยู่ในหมวดนี้ทั้งหมดนะคะก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน EP แรกกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะเรื่องงานค่ะช่วงนี้อาจจะต้องยกให้กับลูกน้องหรือว่าคนอื่นไปดูแลก่อนตัวเราอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องการงานโดยตรงในช่วงนี้นะคะซึ่งคนที่ดูแลรับผิดชอบงานในส่วนนั้นก็สามารถทำมันได้ดีนะจะต้องประสานงานร่วมกับหลายๆฝ่ายด้วยเรามองว่าเฮ้ยมันไว้วางใจได้แหละแต่ว่าถ้าอะไรที่มันเกี่ยวกับเอกสารสัญญาหรืออะไรที่มันจะต้องเอาไปยื่นคนอื่นแล้วให้คนอื่นพิจารณาช่วงแรกมันจะเหมือนดีนะคะแต่ว่าอีกสักพักนึงอ่ะมันอาจจะต้องชะลอไปจนถึงประมาณมิถุนากรกฎาเลยพิมพ์ฝากเรื่องนี้อีกหน่อยนึงข้อที่2ค่ะพิมพ์ไม่ทราบว่าคนลัคนาราศีมังกรที่ฟังอยู่นะคะทำอาชีพอะไรบ้างแต่ว่าสำหรับคนที่ทำอาชีพที่สัมพันธ์กับต้องออกไปพบเจอผู้คนเยอะอันนี้พิมพ์ว่าโควิดต้องระวังเพราะว่ามันมีดาวที่ไม่น่ารักในโซนที่มันเกี่ยวกับลูกน้องของเรานะคะข้อที่2ค่ะใครที่ทำงานจะต้องไปยื่นเอกสารขออนุญาตคนอื่นนะคะพูดไปแล้วว่ามันจะชะลอเพราะฉะนั้นรีบทำให้จบภายในช่วงนี้นะคะข้อที่3ค่ะพิมพ์ฝากนิดนึงนะคะใครที่ทำงานแล้วก็ต้องสนใจดินฟ้าอากาศนะคะช่วงนี้เนี่ยให้บวกความเลทของงานอะไปเยอะๆเลยเพราะว่าฟ้าฝนคะนองมีพายุเข้าหรืออะไรแนวๆนี้ด้วยนะคะก็อยากฝากให้ระมัดระวังด้วยต่อมาค่ะเรื่องการเงินนะคะการเงินของชาวราศีมังกรในช่วงต้นปีพิมพ์อ่านว่ามังกรจะดีใช่ไหมเพราะว่าได้เงินมาก้อนนึงแล้วแต่ว่าเมื่อได้เงินก้อนนี้มาบริหารจัดการแล้วอะแต่ว่าระหว่างแต่ละเดือนอะมันก็จะมีเรื่องราวยิบย่อยไปทีนี้ตอนนี้นะคะประมาณ2เดือนเนี่ยดาวการเงินของชาวราศีมังกรอีกดวงนึงนะไม่ใช่ดาวพฤหัสที่ย้ายช่องการเงินแล้วทำให้โชคดีนะดาวอังคารมันไปอยู่ในช่องอริเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยจะมีปัญหาเยอะมากเลยเกี่ยวกับการจ่ายเงินการรับเงินนะคะเช่นได้เงินช้ากว่าปกติได้เงินก็จะต้องเอาไปกระจายให้คนอื่นแล้วก็เอากลับมาหมุนนะคะมีโอกาสที่จะต้องกลับไปยืมเงินหรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนเก่าๆแล้วก็ได้มาแล้วก็เอาคืนไปแบบนี้อยู่อีกหลายรอบนะคะมันจะเป็นระยะประมาณเกือบ2เดือนเลยแหละเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรยังคงต้องอดทนในเรื่องของการเงินไปอีกสักนิดนะคะอย่าเพิ่งเอาเงินไปเล่นการพนันหรืออะไรแบบนี้นะจริงๆคือมันมีทั้งได้แล้วก็เสียนะคะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยคนราศีมังกรยังไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นนะเราก็ไม่อยากให้ไปเล่นนะคะ ส่วนเรื่องความรักค่ะมีคนเข้ามาเยอะแหละเพราะว่าไอ้ช่องที่แปลว่าลูกน้องอ่ะมันแปลว่ากิ๊กได้ด้วยนะคะช่วงนี้ก็จะมีคนมารุมมาตุ้มรุมรักอะไรประมาณนึงนะคะแต่ก็ยังไม่มีดวงจริงจังขนาดนั้นหลังมิถุนายนแล้วว่ามันมีคนเข้ามานะคะส่วนคนมีแฟนแล้วนะคะเช่นเดิมค่ะอ่านเหมือนกับคนที่โสดนะคะก็คือระมัดระวังว่าเราจะได้ไปใกล้ชิดกับคนอายุน้อยกว่าแล้วมีกิ๊กแล้วก็เผลอใจได้ง่ายนะคะส่วนคนที่ไม่ได้มีกิ๊กรู้ว่าฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียวแน่นอนนะคะอาจจะมีสัตว์เลี้ยงร่วมกับคนรักหรือว่าถ้าจะมีลูกนะคะก็เต็มที่เลยค่ะช่วงนี้เอาเลยนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้นะคะแม่หมอขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ